สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกาแฟโบราณนะคะ บรรจุขวดพร้อมดื่มกันค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนผสมนะคะ กาแฟโบราณตามังกรบินค่ะ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็นี้นะคะก็จะเป็นนมข้นหวานนะคะ ปริมาตรอยู่ที่ 200 ml แล้วก็นี้ก็จะเป็นนมข้นจืดนะคะ ปริมาตรอยู่ที่ 200 ml ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้มน้ำให้ร้อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่นี่ค่ะ กาแฟนะคะลงไปค่ะ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำที่เราใช้นะคะ อยู่ที่ปริมาตร 1,250 ml ค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนค่ะ เพื่อไม่ให้กาแฟนี้นะคะ นอนอยู่ตรงก้นกระทะเรานะคะ ไม่งั้นกาแฟจะขมค่ะ แล้วก็สูตรกาแฟโบราณนี้นะคะ เราก็จะต้มน้ำประมาณ จะต้มนานประมาณ 1-2 นาทีเท่านั้นค่ะ ซึ่งจะต่างกับโอเลี้ยงยกล้อนะคะหลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอากาแฟมากรองนะคะ อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีอันนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็กรองกาแฟกันนะคะ เทเลยค่ะแล้วก็บิดเอาน้ำออกนะคะ ผ้าขาวบางนี้เราจะใช้หนาประมาณ 4 ชั้นนะคะ แล้วก็ตัวกากกาแฟนี้เราสามารถนะคะ เอาไปผึ่งตากแห้งนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ไว้ในตู้เย็นได้ค่ะ เพราะว่าเขาจะได้ดูดความชื้นนะคะ แล้วก็ดูดกลิ่นนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะใส่นี้นะคะ นมข้นหวานค่ะ ปริมาตรอยู่ที่ 200 ml ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่นมข้นจืดค่ะ 200 ml เช่นกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็รอให้น้ำของเขานะคะ หายร้อนสักนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มากรอกกันค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาของกาแฟสูตรโบราณนะคะ แบบไม่ใส่น้ำตาลค่ะ เรามากรอกใส่ขวดกันนะคะ ขวดที่เราใช้นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ ของเราจะใช้ปริมาตรอยู่ที่ 180 ml นะคะ ตอนกรอกระวังร้อนนิดนึงนะคะ แล้วก็เวลาตอนที่เรากรอกนี้นะคะ เราก็กรอกตอนแบบร้อนๆนี้เลยนะคะ เพราะว่าจะได้ฆ่าเชื้อไปในตัวนะคะ แล้วก็สามารถเก็บไว้ได้นานค่ะ ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ จะได้ทั้งหมด 2 4 6 7 7 ขวดนะคะ แล้วก็เหลือไว้ให้เราชิมอีกนิดนึงนะคะ นี่เรามาปิดฝากันดีกว่านะคะ วิธีปิดฝาก็กดฝาลงไปนะคะ แล้วก็หมุนมาทางซ้ายนะคะ ตามเข็มนาฬิกาค่ะ แล้วก็ให้เสียงเขาดังแก๊กนะคะนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จะเป็นกาแฟโบราณนะคะ บรรจุขวดพร้อมดื่มค่ะ สามารถทำกินเองนะคะ ที่ห้องหรือว่านำไปขายได้ค่ะ สูตรเรานี้ก็หวานกำลังดีนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำแข็ง ไม่ต้องใส่แก้วเลยนะคะ ก็ดื่มแบบขวดแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำค่ะก็จะใส่น้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาน้ำแข็งค่ะมาใส่นะคะ เพื่อให้เขาเย็นตัวขึ้นนะคะ หลังจากที่เขาเย็นแล้วนะคะ ก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นานถึง 2 อาทิตย์เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ